บังคมบาทแม่หลวงของปวงราช ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน จากวันเก่ายาวนานผ่านฉนำ พระทรงธรรมครองไทยไปทั่วถิ่น หยาดเสโทแด่ไทยที่ไหลริน ธรณินจารึกผนึกนาน ย่างพระบาทเสด็จไปใต้จดเหนือ ทะทรงเพื่อปอบปลุกไทยสุขสาร เพิ่มข้อมูลศูนย์กลางสร้างโครงการ คือต้นทานเร่งรัดพัฒนา เมื่อ สิบสอง สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงร่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางชมพูนุชพันธุวนิชฝ่ายยุทธศาสตร์นโยบายหอการค้าจังหวัดจันทบุรี และคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดจันทบุรี